เจ้าวันใหม่ตีภูซางพะเยา แกงมะนุนอ่อนใส่ดูกหมู พอน้ำเดือดก็เอาพริกแกงใส่ลงไปต้ม ตุ๋นเข้ากับกระดูกหมูรอก่อนเนาะ คือมันเปื่อยง่ายๆ บิดมาแก่นหนึ่งพร้อมกับผักปืนบาน ผักละ มะเขือส้มน้อย มะเขือส้มจีน ผักขี้หูด ผักแข ผักแคบ และก็มะหนุนน้อยหยิบมาเลยครับ แกงเมียงต้องตุบมะหนุน
หนุนต้องมากูกับน้ำมันพืชนะครับผมถ้ามือยางติดติดมือก็ต้องเอาน้ำมันพืชมาเตรียมไว้นะครับพร้อมๆกับมีดของเขานี่ เขามาตาน้ำมันบนน้ำมันพืชแล้วก็อย่าลืมเอาถุงพลาสติกห้องนะครับ นี่ ตาต้องกลัว <laughs> ตาน้ำมันบนมีดปอกหนุนครับ นี่ นี่ นุ่มๆ
ถึงเวลาเอาน้ำมันโทมือบ่ฮือยางมันติดมือ หลายตีหลายแห่งมีวิธีเนี้ยจะได้ก็บอกเราเก้าสิบใต้คลิปไดเนอร์ ปอกแล้วก็เอาไปล้างน้ำฮือยางมันหาย แล้วก็เอามาซับเป็นตินตินใจอี้แล้วครับ ฝานจิ้นเป็นโขบเป็นขาบแจ่น้ำไม่รอ พอน้ำเดือดกระจงใส่หม้อตีเฮาต้มกระดูกหมูกับพริกแกงไว้ครับ
แกงนู้นนะครับผมบางคนก็ใส่มะเขือส้มจีนนะครับผมบางคนก็ใส่มะเขือส้มน้อยนะครับตึงสุกตึงดิบแต่ใส่ไปเตอะ มันถึงล้ำนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือผักละนะครับ นี่ ผักละเวาะเอาตามกิ่งนะครับช่วงนี้ผักละป่งเหมาะแล้วก็ผักแค ผักแคเป็นอย่างที่ขาดไม่ได้ตัวนะครับแล้วก็ยอดผักแคบนะครับ แล้วก็ผักขี้หูดนี่
ปิกมาค้นหม้อแกงใจพอมันหนุนสุกหรือยังจ้า จากนั้นเนี่ยก็ใส่น้ำห้า ผงเทวดา ปรุงรสตามใจชอบเน้อ
นี่ ผักที่เขาเด็ดมาแล้วนะครับผมตอนนี้มันนุนสุกละ
หอมหอม แกงมะหนุน กลิ่นผักละน้ำและก็ผักแคตวยมา จะอี้กะแกงเมืองเมืองเนาะ รอผักหยอบสักกำก็จิ้มรสชาติได้ที่หรือยัง จากนั้นเนี่ยก็ปดลงครับ แกงมะหนุนของมักไผ่หลายคน หีบน้ำเมาะๆกินได้บ่ก่ายบ่แกน บางตีแกงใส่ปลาทูเค็มหรือปลาห้าแห้งก็แล้วแต่คนมักเน้อ รสชาติถูกปากของไผ่หลายๆคน เมียงกว่านี้บ่มีแหมแล้ว ลากันไปก่อนเน้อ ถ้าชอบก็แชร์โพสต์แล้วก็กดดาวใต้คลิปส่งกำลังใจให้ได้ทำคลิปมาให้ดูในทุกๆวันตัวเน้อ